โอเคเลยโอเคเลยที่ปลอดภัย
ตอนนี้ได้เวลามาสอนเคนโดกันแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยดีไหมคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เดี๋ยวเด็ด มีไม้เคนโดมาด้วยนะครับพวกความสมจริง
มาด้วยอุปกรณ์นะคะ
ณเดชน์ช่วยอธิบายเหตุการณ์นิดนึงครับว่าก่อนหน้าที่มันจะเกิดนี่เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ เอ่อจริงๆแล้วนะ ก็ <laughs> คือว่าเราเนี่ยพาเขาไปสอนเคนโดครับ
ครับผม
ใช่ก็คือริวเนี่ยพาอยากพามายูมิไปสอนเคนโด
ครับ
นะเพราะว่าจะได้แบบว่าเออเป็นเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งสามารถที่จะอยู่คู่กับโซเรียวได้
ครับผม อ่า
นะครับผม เคนโดนี่เปรียบเสมือนกับกีฬาหนึ่งของญี่ปุ่นนะเป็นกีฬาสูงส่งนะครับผมเป็นตัวแทนของดาบซามูไร
ครับ อือฮึ
นะฮะ ลองถือดูครับ
อันนี้ต้องต้องต้องใช้สองมือไหมครับสองมือไหมหรือช่วยไหม
จับใช้ใช้มือขวาข้างบนใช้มือขวาข้างบนนะครับมือข้างล่างใช้จับไปนะฮะ
โอเค เอาแล้วนะฮะ อันนี้
เราจะตีเมงก่อนฮะเมงคือศีรษะนะครับผมตีเมงเลย
เมงคือตีที่ศีรษะนะฮะอันนี้เป็นการสอนนะครับเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ
รักเธอทั้งหัวใจ
ปึ๊บ
ไม่รู้เพราะอะไร
อ่าถอยหลังก้าวหน้าปึ๊บปึ๊บ
แค่ตบปากดู
นะ อันนี้คือเมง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 
ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมัน
ไอ้ยาโอ้
อ่า ไอ้โอ้โห
ย ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ
สุดยอดครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องหญิงมากๆขอบคุณณเดชน์ด้วยนะฮะขอบคุณมาริโอครับ
เออเป็นไงคะ ฟินไหมคะ
ฟินมากค่ะ
เฮ้ยเสียงเหมือนเสียงไม่เหมือนกันตอนเมื่อกี้ที่แนะนำตัวเลยเนาะ
จริงๆแล้วอยากอยากจะได้อีกฉากหนึ่งแบบใฝ่ฝันมาก
จากไหนครับ
ฉากที่แบบว่าหน้าผากชนกัน
โอ้โหมี request ด้วยอ่ะ
นางไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้จ้ะ
มี request ด้วยอ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ
อันณเดชน์ว่าไงครับณเดชน์ว่าไงริวว่าไง
ได้ครับคิมิ
จัดจัดที่ด้วยนะจัดที่เองว่าจะต้องตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยชอบมากเลยชอบแบบนี้เลย
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะฉากนั้นคือฉากไหนนะผมยังจำไม่ได้เลย
เหตุการณ์คือ
เหตุการณ์คือตอนไหนครับผม
ตอนที่ตอนที่เอ่อเดี๋ยวทำให้ดูเลยไหมคะ
ได้ครับได้โอเค
บางอย่างอธิบายไม่ได้อะนะ
ไม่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 เน้นอธิบายค่ะทำเลยค่ะ
ยังไงครับยังไง
ก็เป็นฉากรักโรแมนติกค่ะ คือแบบว่าณเดชน์จะแบบว่ามองญาญ่าด้วยสายตาที่แบบรักมาก แต่ว่าหน้าผากชนกัน แบบว่ารักอะรัก
อ๋อคือหน้าผากหน้าผากจะชนกันโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหม
รู้ค่ะรู้
เอารู้ด้วยเหรอ
รู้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 ตัวรู้ตัวตั้งใจค่ะตั้งใจค่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้แบบใกล้แบบจะจูบกันแล้วอะแต่แต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ
คือทุกอย่างทำไปรู้ตัวหมดโอเคโอเคทุกอย่างทำไปรู้ตัวหมดนะครับผม
นี่นี่นี่ต้องบอกเพื่อนไหมคะคุณหญิงบอกเพื่อนไหมคะช็อตนี้ไม่ได้มีทุกวันนะคะ บอกไว้แล้วด้วยนะคะโอเคค่ะ
อ้าวมา
เป็นฉากที่เพิ่งดีกัน
ครับ
ดีกัน
คืนดีกันคืนดีกัน
ไม่เป็นไรนะครับมายูมิถ้าริวไม่รัก
เน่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 
ไม่ไงอยากอยากทำเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
ตัวอย่าง
เขาเขาให้มาเป็นที่นี่
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ตัวอย่างตัวอย่าง
เขาให้มาเป็นที่นี่ไอเก็บอาการนิดนึงโอเค
เป็น เป็นเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้เขารักเรามาแบบเจ็ดปีแล้วแบบ ใจมันจะละลายแค่แค่จับแขนก็จะโอ้ยขาอ่อน
อันนี้เรื่องจริงหรือในละครคะ
เออ
ในละคร
เออ
อันนี้นี่เป็นผู้สื่อข่าวปลอมตัวมาเปล่าเนี่ยโอ้ถามคำถามละเอียดมากเลย
เออเรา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 เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะเราเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ
อ่าโอเคโอเคเอามาครับมาครับมาลองดูนะฮะ
อ่าอ่าอ่าอายายาอธิบายเลยค่ะอธิบายเลยค่ะความรู้สึกจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ดนตรีขึ้นได้นะ
อย่าพี่อยากพี่ในใจพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลยค่ะ
โอ้ย
พี่อยาก
ไฟเขียวขนาดนี้
เต็มที่เลยค่ะ
ไฟเขียวขนาดนี้เต็มที่เลยค่ะ ไอ้ไอ้โกผิดแล้วไอ้โกผิดเรื่องผิดเรื่องไอ้โกผิดผิดเรื่อง
ไอโก ไอโก
ไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไอโกเหมาเลยเนี่ยออกมา
ไม่ใช่ผิดเรื่องผิดเรื่อง
เออนึกว่าอยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ไอโกเหมาตลอดเลยขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
พี่มากเลย
น่ารักมากๆน่ารักมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนักแสดงของเราด้วยนะครับนี่คือคือความรู้สึกที่เราอยากจะมอบให้นะครับว่าลองดูว่าเออ
โอ้โห ตายแล้ว พิเศษจริงๆ
ในเรื่องของการแสดงจะเป็นแบบไหนยังไงนะต้องทำอารมณ์แบบไหนยังไงบ้างขอบพระคุณน้องๆด้วยน่ารักมาก
ใจหายใจคว่ำหมดเลยเมื่อกี้
นะนี่เป็นเป็นเป็นสองฉากที่เราเนรมิตขึ้นมานะครับให้กับแฟนๆ
<laughs> ตายละ อ่า ค่ะ